วิธีสมัคร Gmail นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับสมัครบัญชี Google Ads หรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับบริการต่างๆของ Google ได้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่หน้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า gmail dot com นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตรงคำว่าสร้างบัญชีนะครับ แล้วกดตรงคำว่าสำหรับการใช้งานส่วนตัวของฉัน กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่ชื่อและนามสกุลนะครับ แล้วกดถัดไปได้เลยครับ แล้วใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ Google นะครับ จะโชว์ว่าชื่อหรือที่อยู่ Gmail ของเรานะครับ อันไหนใช้ได้นะครับ หรือเราจะกดสร้างเองเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเลือกเอาที่ Google โชว์มานะครับ ว่าใช้ได้นะครับ ง่ายดีเมื่อเลือกได้แล้วนะครับ กดถัดไปครับ แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะครับ สร้างรหัสผ่านแล้วกดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วกดถัดไปครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ จาก Google ส่งมาในเครื่องมือถือของเรานะครับ ตามที่เบอร์ที่เราระบุไว้เมื่อกี้นะครับ โอเคครับ เมื่อได้รับข้อความแล้วก็ใส่ตามนั้นแหละครับ ที่ Google ส่งมานะครับเมื่อใส่แล้วนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ Google บอกว่าให้เพิ่มอีเมลสำหรับการกู้คืนนะครับ แนะนำให้ใส่ไว้ได้ก็ดีนะครับ เผื่อข้อมูลหรือ Gmail ของเรานะครับ ลืมรหัสผ่านหรืออะไรเนี่ยครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมขอกดข้ามไปนะครับ แล้วก็เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ผมก็ขอกดข้ามไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ตรวจสอบที่อยู่อีเมลของเราครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ครับ แล้วก็นโยบายความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับ อันนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วฉันยอมรับนะครับ อ่าเสร็จสิ้นนะครับ การสร้างการสมัคร Gmail นะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับสมัครบัญชี Google Ads หรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับบริการต่างๆได้เลยนะครับ